สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงการสร้างระบบตอบกลับอัตโนมัตินะคะ ซึ่งฟีเจอร์นี้นะคะจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับแอดมินนะคะ อย่างบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยพิมพ์มาเป็นแบบบาง keyword ที่เรากำหนดไว้นะคะ ก็จะมีข้อความตอบกลับอัตโนมัติไปนะคะ หรือรวมไปถึงใช้เวลาที่นอกเวลาทำการนะคะ ที่ไม่มีแอดมินคอยตอบคำถามลูกค้านะคะ ก็สามารถที่จะมี Auto Response นะคะ แจ้งไปยังกลับไปยังลูกค้าได้นะคะค่ะ อันดับแรกนะคะ เลื่อนไปทางด้านซ้ายมือนะคะ เมนูที่เป็นรูป robot ตัวนี้นะคะ เมนู Auto Response ค่ะ ค่ะ ในหน้านี้นะคะ ก็จะแสดงในส่วนของอรายการของระบบตอบกลับอัตโนมัติที่เราได้ทำการสร้างไว้นะคะ ณ ตอนนี้ยังไม่มีสร้างนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปสร้างกันค่ะ กดไปที่ปุ่มนี้นะคะ สร้างกฎ keyword นะคะค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็มาเลือกนะคะว่าเราต้องการสร้างระบบตอบกลับอัตโนมัตินะคะ ที่ Channel ไหนนะคะ สามารถเลือกได้ทุก Channel เลยนะคะ ที่ในโปรเจกต์เรานะคะ หรือว่าเราจะเลือกเฉพาะช่องทางที่เราต้องการตอนนี้นะคะ เช่น Demo หนึ่ง เป็นต้นนะคะ กดไปค่ะ ค่ะ ชื่อระบบอัตโนมัติเราก็ตั้งชื่อไว้เลยนะคะ แนะนำเครื่องดื่มค่ะนะคะ แล้วตรงนี้นี่นะคะ เราก็สามารถที่จะแท็กอัตโนมัติได้นะคะ ก็คือสามารถที่จะใส่แท็กให้กับลูกค้าของเราได้นะคะ สมมติว่าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าที่เราเคยพิมพ์สร้างไว้แล้วนะคะ หรือว่าเราจะพิมพ์เข้าไปใหม่ก็ได้นะคะนะคะ แล้วก็กด enter ค่ะโอ้ทำไมมีขีดสักครู่นะคะค่ะ กด enter ค่ะ ค่ะ คือเราต้องการเพิ่มแท็กอะไรไปบ้างนะคะ ก็สามารถที่จะเพิ่มเข้าไปได้นะคะ เช่นยกตัวอย่าง milk milk tea lover อย่างนี้เป็นต้นนะคะ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราให้ลูกค้าพิมพ์เข้ามาเป็น keyword keyword หนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะสามารถที่จะ auto tag นะคะ เข้าไปได้สองแท็ก สมมติเรากำหนดเป็นสองแท็กนี้นะคะค่ะ จะตอบกลับทุกข้อความนะคะ หรือว่าเป็นตาม keyword นะคะ ในที่นี้เราจะเซตเป็นตาม keyword นะคะค่ะ จะแบบตรงทั้งหมดนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบว่าบางส่วนของ keyword ของเรานะคะ อันนี้ขอเลือกเป็นตรงทั้งหมดนะคะ keyword ของเรานะคะ เป็นเครื่องดื่มค่ะ คำว่าเครื่องดื่ม กด enter ค่ะ จริงๆเราก็คือสามารถที่จะเซต keyword เข้าไปได้หลายๆอย่างนะคะ หลายๆคำค่ะ ค่ะ สามารถตั้งค่าอื่นนะคะ เช่นตั้งเวลานะคะ ก็สามารถตั้งได้ว่าทุกวันเลยถ้าพิมพ์มาเป็น keyword ตามนี้นะคะค่ะ แล้วก็ข้อความที่เราตอบกลับนะคะ สามารถตั้งได้สูงสุด ห้า ข้อความนะคะ ในการตอบกลับต่อหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะ สมมุติเป็นคำแรกนะคะค่ะ นี่ข้อความแรกนะคะ ข้อความที่สองนะคะ เราก็กดไปที่ข้อความเพิ่มข้อความไปนะคะ ค่ะ ถัดมานะคะ ข้อความที่สามเราอยากจะให้เป็นรูปภาพนะคะ เราสามารถแนบรูปเข้าไปได้นะคะ อย่างนี้ค่ะ ก็จะมีข้อความเกิดขึ้นนะคะ สามข้อความนะคะ มี มีรูปหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอลองเซตอีกนะคะ ข้อความที่ห้านะคะ อยากให้เป็นรูปภาพ ก็ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ ค่ะ ก็ทางในมุมของอ่าคุณลูกค้านะคะ ก็จะเห็นว่ามีการตอบกลับ Auto Response แบบนี้นะคะ ค่ะ กดสร้างค่ะ อันนี้เราก็ทำการสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ตรงนี้เนี่ยเปิดใช้งานอยู่นะคะ คราวนี้นะคะเราก็จะกลับไปที่เมนูแชทของเรานะคะนะคะ ตรงนี้จะเห็นว่ายังไม่มีการเพิ่มแท็กใดๆเกิดขึ้นมานะคะ เดี๋ยวจะทักเข้าไปค่ะ ด้วย keyword คำว่าเครื่องดื่มที่ตรงตามที่เราตั้งไว้นะคะ เครื่องดื่มนะคะ แล้วก็มี Auto Response ตอบเข้าไปทันทีนะคะ ห้า ข้อความนะคะ ตามนี้นะคะ จะเห็นว่าตรงนี้แท็กเรามีเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ ก็คือที่เราตั้งไว้ว่าถ้าคุณลูกค้านะคะ พิมพ์ keyword คำว่าเครื่องดื่มจะตอบกลับไปตามข้อความนี้ที่มี ห้า message ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีการติดแท็กโดยอัตโนมัตินะคะ ที่ชื่อว่า beverage แล้วก็ milk tea lover ค่ะ อันนี้คือกรณีที่เราตั้ง auto response แบบรูปภาพนะคะ แล้วก็แบบข้อความนะคะ ค่ะ เดี๋ยวขอตั้งระบบตอบกลับอัตโนมัติอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ค่ะ อันดับแรกก็เลือกช่องทางก่อนค่ะ สมมติเป็น demo หนึ่งเช่นกันนะคะ อันนี้เป็นแนะนำร้าน สมมติแนะนำร้านนะคะ มีแท็กอัตโนมัติไหม อันนี้สมมติว่าไม่มีแท็กอัตโนมัติแล้วกันนะคะ แล้วก็ตอบกลับทุกข้อความนะคะ แล้วก็เลือกตั้งเวลาสมมติว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ อ่า แล้วเป็นวันอาทิตย์ นี่วันอาทิตย์ก็คือหมายความว่าถ้าตอบกลับมาวันอาทิตย์เนี่ยทั้งวันเลยนะคะ ก็จะมีข้อความนี้กลับไปนะคะ ค่ะ ตั้งค่าเริ่มต้นนะคะ สมมติว่าใส่คำว่าข้อมูลร้านนะคะ จะมีข้อมูลร้านนะคะ แล้วก็เลือกตรงนี้นะคะ กดเครื่องหมายบวกนะคะ เลือกไลน์นะคะ ก็จะมีการตั้งค่านะคะ เพิ่มเติมจะเป็นรูปแบบมีลิงก์นะคะ หรือว่าจะแบบ Flex นะคะ สมมติว่าตรงนี้เราจะใช้แบบ Flex นะคะ เราก็ใส่ข้อมูล ข้อความเข้าไปนะคะ วิธีดูโค้ดนะคะ กดเข้าไปนะคะ เรากดเนี่ยค่ะ ค่ะ ก็จะเห็นการสร้างแบบข้อมูลแบบ Flex นะคะ ตอบกลับแบบ Flex นะคะ สมมติตอนนี้เราอาจจะเป็นชื่อร้านนะคะ Demo หนึ่ง Cafe นะคะ แก้ไขเวลานะคะสมมติว่าไปทำเปิดทำการถึงหกโมงเย็นนะคะ ค่ะ สมมติว่าเราเซตเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กด view as JSON นะคะ ค่ะ เราจะเห็นโค้ดนะคะ เราก็ทำการนะคะ กด copy code นะคะ แล้วก็ กลับมาใส่ที่กล่องข้อความตรงนี้นะคะ วางได้เลยค่ะ นะคะ เขาจะเป็น ก็นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าทักอะไรเข้ามานะคะ ก็จะมี ข้อความตอบกลับไปพร้อมกับ Flex ตอบกลับไปนะคะ แบบนี้นะคะ กดสร้างค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะ ขึ้นมาแล้วนะคะ สถานะเปิดใช้งานนะคะ เรากลับไปที่กล่องข้อความของเรานะคะ เดี๋ยวขอทักเข้าไปนะคะ ด้วยข้อความคำว่า สวัสดี นะคะ ลูกค้าทักเข้าไป สวัสดี นะคะ ทักเข้าไปสวัสดีนะคะ ก็จะมีข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะคะ ที่เป็นข้อมูลร้าน แล้วก็เป็นข้อมูลแบบ Flex นะคะ ที่เราได้ตั้งค่าไว้ค่ะ